ในส่วนต่อมาค่ะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพิกัดอัตราศุลกากรนะคะซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับอัตราภาษีอากรนะคะที่ผู้นำเข้าและผู้ส่งออกเนี่ยจะต้องรู้ไว้เพื่อจะได้ชำระภาษีให้ถูกต้องนะคะ ตัวพระราชกำหนดพิกัดอัตราศุลกากรฉบับปัจจุบันนะคะพุทธศักราช 2560 นะคะภายในเล่มพิกัดอัตราศุลกากรเล่มนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะส่วนแรกก็คือบทบัญญัติทั่วไปจะเป็นมาตราต่างๆนะคะซึ่งจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนะคะวิธีการในการชำระภาษีวิธีการในการตีความต่างๆนะคะสำหรับสินค้านะคะที่จะต้องมีการชำระภาษีอากรในส่วนที่2ค่ะจะเป็นภาคผนวกนะคะในพระราชกำหนดซึ่งจะประกอบไปด้วย4ส่วนด้วยกันค่ะก็คือ 1. หลักเกณฑ์ในการตีความสินค้าเพื่อเข้าพิกัดให้ถูกต้องนะคะส่วนที่2ค่ะนะคะก็คือพิกัดอัตราอากรขาเข้าส่วนที่3ก็คือพิกัดอัตราอากรขาออกและส่วนที่4ค่ะจะเป็นของที่ได้รับการยกเว้นอากรขาเข้าและขาออกนะคะ